ก็เหยื่อ ซื้อจากน้าคนหนึ่งมานะฮะ เป็นปีแล้วเอามาลองหน่อย
ไปเหยื่ออะไรไป
ซื้อจากน้าคนหนึ่งใน Facebook นะครับ ก็ไปเห็นงานนะครับ เอาครับ ออกแล้วโอ้ไม่ได้กินผมหรอก เอาแล้ว ดูกันสิกัดเหยื่ออะไร ดูกันสิกัดเหยื่ออะไร ดูกันซิกัดเหยื่ออะไร ดูกันกัดเหยื่ออะไรอย่าพึ่งอย่าจุ่มงั้นตกใจ จะขาดแล้วเร็วๆจะขาดแล้วไอ้เก่งจะขาดแล้วไอ้เหี้ย
ยกหัวไว้ยกหัวไว้ยกหัวไว้
อย่าพึ่งไม่มันดันไม่ได้สายมันจะขาดเป็นรอยหมดแล้ว <laughs> ดูกันนะครับว่ามันกัดอะไรอะไรอยู่ในปากปลา อะไรอ่ะ เหยื่อซื้อจากน้าคนหนึ่งมาก็ เดี๋ยว ติด ใส่ช่องทางติดต่อไว้ให้นะครับเผื่อใครสนใจ หัวจิก ใส่ผู้ไฟฮะ ราคาก็ ไปสอบถามกันเอาครับผมจำไม่ได้ นี่ฮะ ตัวจิก พันผลไฟฮะขนาด 3.5 กรัม by Max Fly ชื่อนี้คุณภาพอยู่แล้วครับ
อ๋อนี่ใส่กับไอ้นี่เหรอหัวจิกเหรอ
เป็นขนไฟ ตัวละ75 บาทสำหรับพัน ปกติขายตัวละ100
แล้วก็แพ็คมาขายอยู่นี่ ไม่ค่อยได้ไปเลยครับ อืม ของคู่กันจริง
โอ้ยหลุดตัวยังอยู่นึกว่าหลุดพลิกตัวเฉย ย้อนสายด้วย
ๆปลายนี่มันชอบจริงๆ ปลายกาแลน กรอบๆนี่หากินง่าย
เปิดกล้องด้วยนะ เปิดกล้องไว้ด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> เขาอีกแล้วมั้งใช่จริงๆด้วย
เฮ้ย กดที่
Fly jig head นะฮะ by Max Fly ของดีครับ เต็มปากอีกแล้ว
หว่า แอปหน่อยนะ
หมายเดียวรู้เรื่อง แรงอย่างเดียว <laughs> อย่างนี้ก็ตายอะดิ
ก่อนที่มึงตกหาย ไอ้เหี้ยใช้ได้ตลอดจริงๆไม่ขนทราย
Fly jig head นะฮะ by Max Fly การันตีชื่อนี้อร่อยตลอด
นี่ปลาอะไรวะ ปลานิลเหรอ
หมอคางดำ
เนี่ยนะ
ไหนหอปนิน
ตัวเริ่มเลยเอ้ยเหี้ย มีเหยื่อตรงนั้นน่ะ
กัดแบบนี้ก็แย่ดิ <laughs> ไม้ละตัวไม้ละตัว
เนี่ย